วัดเชียงรายครับ
ค่ะ
แต่ว่าวัดนี้อยู่ในจังหวัดลำปางนะครับ
ใช่ค่ะ ฟังดูแปลกๆ เนาะ แต่ว่าไม่ใช่ความผิดพลาดอะไรนะคะ คือชื่อนี้เนี่ยมันมีที่มาที่ไป มันเชื่อมโยงกับประวัติของวัดโดยตรงเลยค่ะ
โห น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาตามรอยกันหน่อยเอ่อข้อมูลเบื้องต้นคือเป็นวัดราชมหานิกาย อยู่แถวตำบลสวนดอกในเมืองลำปางเลย
ใช่ค่ะ
แล้วใครเป็นคนสร้างครับ แล้วทำไมต้องชื่อเชียงรายด้วยล่ะครับ
ตามประวัติที่บันทึกไว้นะคะ วัดนี้ก่อตั้งเอ่อน่าจะราวๆพศสองพันสองร้อยนู่นเลยค่ะ คนสร้างคือเจ้าชมพู หรือบางทีก็เรียกว่าพระยาชมพู ท่านเป็นบุตรของเจ้าพญามหาโยธา หรือเจ่งคชเสนี
อ๋อ ครับครับ
ซึ่งเรื่องมันเกี่ยวกับการอพยพคนจากเมืองเชียงแสนมานะคะ การสร้างวัดนี้ก็เลยเหมือนกับว่าสร้างเพื่อระลึกถึงเมืองเชียงรายค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว เหมือนสร้างเป็นอนุสรณ์ถึงบ้านเกิดเมืองนอนเดิมที่เคยอยู่มาอะไรแบบนั้นใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ เป็นการเก็บความทรงจำไว้อีกรูปแบบหนึ่ง
เป็นวิธีที่น่าสนใจมากครับ แล้ววัดนี้ก็มีสถานะทางกฎหมายเรียบร้อย ได้รับการยอมรับ
ใช่ค่ะ ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาตั้งแต่พศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วค่ะ
ครับผม
แล้วก็มีการบูรณะครั้งใหญ่เหมือนกันนะคะ ช่วงปีเอ่อ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็มีการสร้างกำแพงเตี้ยใหม่ แล้วก็บูรณะวิหารหลังเดิมด้วยค่ะ
การบูรณะนี่สำคัญเลยเนาะทำให้วัดยังคงสภาพดีมาถึงเราๆท่านๆ แล้วตอนบูรณะนี่เขายังคงเอกลักษณ์เดิมมาเยอะไหมครับ โดยเฉพาะเรื่องศิลปะที่เห็นว่ามีผสมผสานกันด้วย
ค่ะ เขาก็พยายามรักษาไว้มากที่สุดนะคะ โดยเฉพาะเอกลักษณ์ที่สำคัญคือการผสมผสานศิลปะ คือเป็นศิลปะล้านนากับศิลปะภาคกลาง มาเจอกันนะคะ
อืม การผสมผสานสองแบบนี้ที่ลำปางนี่ เอ่อ ก็น่าสนใจนะครับ พอจะอธิบายได้ไหมครับว่าลักษณะเด่นๆมันเป็นยังไง ไอ้ที่ว่าล้านนามผสมภาคกลางเนี่ยครับ
จะนึกถึงความอ่อนช้อย หลังคาซ้อนชั้นสวยๆ อะไรแบบนี้ ส่วนศิลปะภาคกลาง ก็อาจจะมีอิทธิพลจากทางอยุธยา รัตนโกสินทร์ที่นี่เขาก็เอามาปรับมาประยุกต์เข้าด้วยกันค่ะ อย่างงานปูนปั้นประดับต่างๆ จะเห็นชัดมาก
ครับผม
โดยเฉพาะที่ตัววิหารเลยค่ะ อันนี้เด่นมาก
งั้นเล่าเรื่องวิหารให้ฟังหน่อยครับ เห็นว่าเด่นมาก
ใช่ค่ะ คือตัววิหารภายนอกเนี่ยนะคะ เขาจะทาเป็นสีขาวทั้งหลังเลยค่ะ
สีขาวเลื้อนเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ขาวล้วนดูสะอาดตาแล้วก็สง่างามมาก แล้วก็จะมีประดับพวกลวดลายปูนปั้น ก็เป็นสีขาวเหมือนกันค่ะ ละเอียดสวยงาม แล้วก็มีการเอากระจกชิ้นเล็กๆ มาประดับด้วย เพิ่มความแวววาวเข้าไปอีก
โห นึกภาพตามแล้วคงสวยมากเลยนะครับ สีขาวๆ ตัดกับลายปูนปั้นละเอียดละเอียด แล้วก็มีกระจกวิบวับ แล้วข้างในวิหารล่ะครับ บรรยากาศยังเหมือนข้างนอกไหม มีอะไรสำคัญบ้างครับ
ข้างในก็ยังสวยงามค่ะ ก็เป็นที่ประดิษฐานพระประธานนะคะ แล้วก็มีภาพจิตรกรรมฝาผนังเป็นเรื่องพุทธประวัติ อันนี้เหมือนจะวาดขึ้นใหม่ช่วงที่บูรณะค่ะ แต่ก็ยังพยายามคุมโทนให้มีกลิ่นอายของศิลปะแบบผสมผสานอยู่
ครับ แล้วพระประธานในอุโบสถท่านเป็นปางอะไรครับ ลักษณะเป็นยังไง
ท่านเป็นปางมารวิชัยค่ะ
อ๋อ ปางมารวิชัย
ใช่ค่ะ ก็คือจะประทับขัดสมาธิเนาะ พระหัตถ์ซ้ายวางหงายไว้บนตัก ส่วนพระหัตถ์ขวาจะคว่ำลงแตะที่พื้นหรือพระธรณี เป็นพระพุทธรูปปิดทองทั้งองค์เลยค่ะ งดงามมาก
ครับผม นอกจากวิหารกับพระประธานที่เป็นเหมือนไฮไลท์แล้ว พื้นที่รอบๆวัดล่ะครับ มีอะไรสำคัญอีกไหม อย่างเจดีย์นี่เป็นยังไงครับ
มีค่ะ ด้านหน้าวิหารเลยก็จะมีเจดีย์ประธาน เป็นเจดีย์ทรงระฆังคว่ำตามแบบศิลปะล้านนานะคะ
ทรงระฆังแบบล้านนา
ใช่ค่ะ แต่ว่าที่พิเศษมากๆ แล้วก็น่าสนใจไม่เหมือนใครคือ รอบๆเจดีย์ประธานเนี่ยเขาล้อมรอบด้วยเจดีย์องค์เล็กๆ สีทองอีก สิบสอง องค์ค่ะ
สิบสอง องค์เลยเหรอครับ
ค่ะ สิบสอง องค์นี้เขาสร้างแทน สิบสอง นักษัตรนะคะ
โห สิบสอง นักษัตร ไอเดียดีมากเลยนะครับเนี่ย ทำให้เจดีย์ดูผูกพันกับผู้คนมากขึ้นไปอีก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วยังมีพระพุทธรูปองค์อื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกไหมครับ
มีอีกองค์หนึ่งค่ะที่น่าสนใจมากๆ อยู่ด้านข้างทางทิศใต้ของวิหาร เป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องค่ะ องค์นี้ก็จะเป็นสีขาวเหมือนกับวิหารเลย
อ๋อ สีขาวเหมือนกัน
ค่ะ เป็นปางมารวิชัยเหมือนพระประธานด้วย แต่ที่พิเศษคือท่านทรงเครื่องใหญ่แบบเต็มยศเลย มีทั้งชฎามงกุฎกุณฑลคือตุ้มหู กรองซอ พาหุรัตทองพระกรธรรมรงค์นี่ครบทุกนิ้วเลยค่ะ
โห ละเอียดมากจริงๆครับ แสดงถึงฝีมือช่างแล้วก็ความศรัทธาจริง ๆ นอกจากเรื่องความสวยงาม สถาปัตยกรรมพวกนี้แล้ว วัดเชียงรายมีบทบาทด้านอื่นด้วยไหมครับ อย่างการให้ความรู้
มีค่ะ ทางวัดก็มีการพัฒนาเอ่อกุฏิของอดีตเจ้าวาดองค์ก่อน คือท่านพระเทพวิสุทธิโสพลนะคะ พัฒนาให้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ไปเลย
อ๋อ เป็นพิพิธภัณฑ์
ใช่ค่ะ เพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรม ทางประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ให้คนรุ่นหลังได้มาศึกษากันค่ะ
เป็นการต่อยอดที่ดีมากๆเลยครับ สรุปแล้ววัดเชียงรายที่ลำปางแห่งนี้ก็มีอะไรน่าสนใจเยอะมากเลยนะครับ ทั้งประวัติศาสตร์ที่โยงกับการอพยพ ซึ่งสะท้อนออกมาทางชื่อวัดเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็สถาปัตยกรรมวิหารสีขาวที่เด่นมาก การผสมผสานศิลปะล้านนากับภาคกลาง
อื ม
พระประธานปางมารวิชัยที่สวยงาม และก็หมู่เจดีย์สิบสองนักษัตรนี้ก็ไม่เหมือนใครจริง ๆ
ค่ะ
ทั้งหมดนี้มันก็สะท้อนอะไรหลายอย่างนะครับ ทั้งเรื่องการเดินทาง การเคลื่อนย้ายของผู้คนในอดีต และก็เรื่องพัฒนาการของศิลปะทางศาสนาในแถบนี้ด้วย และก็ความสำคัญของวัดที่ยังสืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน ผ่านการดูแล การบูรณะ และก็การปรับตัวให้เป็นแหล่งเรียนรู้ด้วยครับ
พอฟังเรื่องการตั้งชื่อวัดเพื่อระลึกถึงอีกที่หนึ่งเนี่ยทำให้คิดเหมือนกันนะคะว่ามันเหมือนเป็นอนุสรณ์สถานที่มีชีวิตเลยเนาะคือมันเชื่อมชุมชนปัจจุบันกับรากเหง้าของตัวเองเอาไว้
อืม ใช่เลยค่ะ
ประวัติศาสตร์มันไม่ได้อยู่แค่ในหนังสือ แต่อยู่ในชื่อที่เราเรียกกันทุกวันนี้เอง เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากค่ะ ชวนให้คิดต่อว่าไอ้การระลึกถึงอดีตผ่านชื่อสถานที่หรือสัญลักษณ์ต่างๆ รอบตัวเราเนี่ย มันทำงานยังไงในการย้ำเตือนตัวตนที่มาของเราในชีวิตประจำวันเนาะ
นั่นสินะครับ น่าสนใจทีเดียว ลองสังเกตกันดูนะครับว่ารอบๆตัวเรา มีอนุสรณ์สถานที่ที่มีชีวิตแบบนี้ ในรูปแบบอื่นอีกบ้างไหมสำหรับการเจาะลึกวันนี้ก็ครบถ้วนสมบูรณ์ครับผม
ค่ะ